สวัสดีครับอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงาน ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีเสียงดังหน้าเครื่อง
ปืนชาร์จคอมเสียงดังนะครับ
เอามือออก หมุน หมุนหมุนอีก ชัดเจนนะครับ
โอ้เสียงดังชัดเจนเลยครับ
เหล็กหน้าคลัตช์ก็ขาด
ต่อไปใช้เครื่องมือพิเศษดูดโมเล่นะครับ
ครับผม จัดไปจัดไป
นี่คือเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ
ไป
ยังอีก
ถอดแล้วครับเอาหมุน ดู โอเค ของใหม่มาแล้วครับผม
อ๋อ
เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ของใหม่มาแล้ว พร้อมประกอบครับ
ใส่สายพานแล้ว
ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใส่สายพาน หน้าเครื่อง สตาร์ท ฟังเสียงดูครับ หายไหม ตอนนี้ใส่สายพานอยู่ครับ เนี่ยตัวปัญหาที่ดัง เปลี่ยนให้เรียบร้อย
ครับ
ลูกลอกไม่ดัง คัดคอมดัง อีกหนึ่งงานครับผม ลูกค้าแจ้งว่า หน้าเครื่องมีเสียงดัง เงียบครับเปิดแอร์ โอเค เงียบแล้วเงียบแล้ว ร้อยส่งงาน